หรับโปรแกรม REM นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ และรูปแบบที่สองนะคะ แบบไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้งสองรูปแบบค่ะ ค่ะ ค่า เอช ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นในการหาค่าความสูงของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดที่ REM ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม REM ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าความสูงนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม REM นะคะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สามค่ะจากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่เมนู เอฟ สาม ค่ะ แล้วใช้ลูกศรนะคะ เลือกหาโปรแกรม REM ค่ะ โปรแกรม REM นะคะ จะอยู่ที่หมายเลขห้านะคะ ก็สามารถกด Enter เข้ามานะคะ หรือว่ากดที่หมายเลขห้าได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะสำหรับโปรแกรม REM นะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ จะเป็นการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ และรูปแบบที่สองนะคะ แบบไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะคลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้งสองรูปแบบค่ะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ เอช ที เอฟ สอง ค่ะ ที จี ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำแบบไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าก่อนนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการปรับเลนส์นะคะ ให้อยู่ในจุดต่ำสุดของขอบวัตถุที่เราต้องการหาค่านะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ ค่ะ แล้วให้กด Stop ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะค่ะ ค่า เอช ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นในการหาค่าความสูงของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะกดที่ REM เอฟ หนึ่ง ค่ะ และให้เรานะคะทำการคลายล็อกเลนส์นะคะ แล้วปรับเลนส์ขึ้นนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการหาค่าความสูงค่ะ ค่ะเมื่อถึงจุดที่เราต้องการทราบค่าความสูงแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกเลนส์นะคะ จากนั้นค่ะให้กด stop ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะค่า เอช ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของวัตถุที่เราต้องการหาค่านั่นเองค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ สี่สิบหก เซนค่ะ ค่ะนี่ก็คือการหาค่าความสูงแบบไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านั่นเองนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือการใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะ ให้เรานะคะกดที่ เอช ที เอฟ สอง ค่ะ ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ จากนั้นค่ะกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะแล้วให้เรานะคะกดที่ โอ บี เอส เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะให้กด stop ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะค่า เอช ที ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็คือค่าเริ่มต้นในการหาค่าความสูงของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะให้เรากดที่ REM เอฟ หนึ่ง ค่ะ และให้เรานะคะทำการคลายล็อกเลนส์นะคะ แล้วปรับเลนส์ขึ้นนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าค่ะ ค่ะเมื่อถึงจุดที่เราต้องการทราบค่าแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการล็อกเลนส์ค่ะ และให้เรากด stop ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะค่า เอช ซี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของวัตถุที่เราวัดนั่นเองนะคะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ แปด เซนสามมิลค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการหาค่าความสูงนะคะ ในรูปแบบที่สองนะคะ แบบใส่ค่าความสูงของตัวเป้านั่นเองค่ะค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม REM ทั้ง สอง รูปแบบนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ หนึ่ง สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุข ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ